สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ 3 นะครับ มีนาคม 2565 นะครับ สวัสดีกันช่วงเช้าเลยนะครับผม FC ครับ เมื่อคืนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการประมูลนะครับ แพ็คกลมนะครับ 546 ไม่มีขีดหน้าบอนะครับ ซึ่งนะครับผมเคยนะครับทำคลิปนะครับให้กับ FC ทุกท่านแล้วนะครับ เมื่อคืนนะครับผมลงในกลุ่มครับประมูลนะครับ ห้องนะครับ ห้องเปิดนักสะสมนะครับ ห้องเปิดนักสะสมนะครับ ปิดไปที่ 3,050 บาทครับ บวกค่าส่งอีก 50 บาทก็ตกราวๆ 3,100 ครับ ลูกค้าก็ได้ทำการโอนเงินมาให้ผมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แจ้งสลิปชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ผมก็จะไปที่ไปรษณีย์นะครับทำการส่งนะครับ ไปรษณีย์ด่วนพิเศษให้กับผู้ที่ชนะการประมูลในครั้งนี้นะครับผมนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับในห้องแอดมินนะครับ กลุ่มด้วยนะครับ ที่ให้พื้นที่ในการประมูลนะครับ ก็ปรากฏว่ามีหลายท่านนะครับ ให้ความสนใจนะครับ ก็ตามรายละเอียดนี้เลยครับผม ก็นี่ครับผม นี่ครับ ไม่มีขีดหน้าบอครับผมนะครับ บล็อกแผงเกรดสูงนะครับ ราคาเล่นกันในกลุ่มราวๆ 3,500 ถึง 4,000 นะครับ ตอนนี้ครับ นะครับ ครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ สวยๆ งั้นนะครับผมนะครับ สวยๆ งั้นนะครับ ไม่มีรอยนะครับ บริเวณพระพักตร์นะครับ บริเวณพระเศียรนะครับ เหรียญสวยครับผมนะครับ เหรียญสวยดีครับผมนะครับ ยังไงก็นะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่นะครับให้การติดตามด้วยดีมาเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ